คร่าวสี่บทของต้านพญาพรหมโวหารนะครับ มาถึงบทที่ 4 ตอนที่ 17 แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านแบบภาษาล้านนาเก๊าเหง้าดูนะครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบกับภาษาปริวรรตแบบที่ 2 แบบที่ 3 ดูนะครับ ว่าแตกต่างกันอย่างใดนะครับ การเขียนแบบปริวรรตแบบที่ 2 ก็คือ การที่เอาภาษาไทยนะครับ มาเทียบแต่ละตัวแต่ละอักษรนะ มาเทียบเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวตัวไปนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกเป็นภาษาไทยนะครับ แต่เนื้อในแล้วมันเป็นภาษาล้านนานะครับ แบบที่ 2 เนี่ยนะครับ คนที่ฮู้ภาษาล้านนาเต้านั้นนะครับ ที่จะอ่านได้นะครับ คนที่บ่ฮู้นี่อ่านบ่ได้นะครับ มันสำเนียงจะผิดเพี้ยนไปเลยทันทีนะครับ คนที่บ่ฮู้จักภาษาล้านนาหื้อไปอ่านแบบที่ 3 นะครับ ปริวรรตแบบที่ 3 นะครับ คือต๋ามสำเนียงกำอู้และกำพูดนะครับ อ่านไปต๋ามกฎเกณฑ์ของภาษาไทยทุกประก๋านนะฮะ ท่านจะได้สำเนียงล้านนาที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ลองเอาไปเทียบดูนะครับ เชิญติดตามรับฟังได้เลยนะครับ อย่าสังกาว่าข้าสุยยุ จุไล่เล่น แป๋งเอา หัวอกปี้ไท้ เปดแค่ไฟเผา เต็มตี้เมา นั่งไหนบ่มั่น ซ้ำดอยต๋ายโหง เขาโพงมากั้น ขอนายฟันบั่นม้าง ขุดกุ่นเสีย อย่าหื้อเต๊อะค้าง หื้อหันเป่งกว้าง ตางยาว ออดหอดเนื้อ สีแดงแก้มขาว เจ้าหัวคำซาว จาดเนื้อคำไต้ กันนายขุด ค้นตุ้มเสียได้ ปี้สาธุส่วนยินดี น้องมาสอดสัตว์ เข้าต้งนาปี๋ ไปกุ่มยินดี นาดอน้ำห้วย กำป้องเป๋นก๋อง งวงงาออกด้วย ป้อยแผ่นดินปอน ขาดน้ำ อย่าฟั่งเสียงแข็ง แมงแกงจั้งซ้ำ จ๋ำเจื้ออั้น ลองฟัง เมืองแพร่ปื้น 4-5 ปี๋หลัง ฝูงชะนัง ตังฝูงไพร่เจ้า เยียะนาปี๋ นาดอไฟเฝ้า ก่อใบงามโป่งซ้อน นายหันใผได้กิ๋นอิ่มต๊อง มีพ่องอั้นกานาย จุมเปื้อนป้อง เยียะนาเหมืองฝาย ปาเสียแฮงควาย บ่หลายก็น้อย กันได้ปลูกฝัง ยังยายเป๋นถ้อย โป่งใบงาม หน่อเฟื้อ